ลือไปได้ เว็บฮอลลีวูดโพสต์ลอยๆ ลิซ่าซุ่มแต่งงานเฟรเดริกอาร์โนทำแฟนคลับเดือด ข่าวลือหรือแค่ clickbait กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์อีกครั้งสำหรับไอดอลระดับโลกลิซ่าลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK ที่ล่าสุดมีข่าวลือสะพัดบนเว็บไซต์บันเทิงสายซุบซิบในฮอลลีวูดว่าเธอแอบซุ่มแต่งงานเงียบกับเฟรเดริกอาร์โนทายาทตระกูล LVMH แบบไม่มีใครรู้ เรื่องราวเริ่มต้นจากเว็บไซต์ชื่อดังสายซุบซิบคนดังของฮอลลีวูด Crazy Days and Nights (CDAN) ที่ขึ้นชื่อเรื่องการปล่อย Blind Items หรือการบอกใบ้ข่าววงในโดยไม่เอ่ยชื่อ โดยในโพสต์ล่าสุดได้เขียนไว้ว่า สมาชิกของวงสองสัญชาติซุ่มเงียบแต่งงาน คำบอกใบ้สั้นๆ นี้จุดชนวนให้แฟนๆ และนักสืบออนไลน์จับตาทันทีว่า อาจหมายถึงลิซ่า BLACKPINK กับเฟรเดริกอาร์โนที่มีข่าวลือคบหาดูใจกันมาตั้งแต่กลางปี 2023 จนกลายเป็นไวรัลในเวลาไม่นาน ยอดการเข้าชมโพสต์พุ่งทะลุ 200,000 วิว พร้อมคอมเมนต์ถล่มทลายในโลกออนไลน์ แฟนคลับเดือด บางส่วนเชื่อ บางส่วนแซะกลับว่า clickbait กระแสตอบรับจากแฟนคลับทั่วโลกค่อนข้างแตกออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งมีทั้งคนที่แสดงความยินดีแบบกึ่งเชื่อกึ่งแซว และฝั่งที่หัวร้อนกับเว็บไซต์ CDAN ว่า สร้างกระแสใช้ชื่อเสียงของลิซ่าเพื่อเรียกยอดคลิก โดยไม่ยกหลักฐานหรือแหล่งข้อมูลชัดเจนใด ๆ มาอ้างอิง บอกใบ้เฉยๆ แล้วให้คนตีความมันง่ายไปไหม ไม่มีภาพ ไม่มีคลิป ไม่มีแหล่งข่าวอื่น รายงานข่าวมั่วมาก รู้แหละว่าอยากให้คนเข้าเว็บ แต่ช่วยเคารพศิลปินด้วย เหล่านี้คือสิ่งวิพากษ์จากแฟนคลับที่ไม่พอใจกับโพสต์ดังกล่าว ข้อมูลสนับสนุนหรือยังไม่มีมูลชัดเจน ถึงแม้ว่าลิซ่าและเฟรเดริกจะมีข่าวลือว่าคบหากันอย่างใกล้ชิดมานานกว่า 2 ปี และมักปรากฏตัวด้วยกันทั้งในที่สาธารณะและงานอีเวนต์ใหญ่ๆ เช่นงานเปิดตัวซีรีส์ The White Lotus ที่ประเทศไทย ซึ่งเฟรเดริกบินมาร่วมงานด้วย แต่จนถึงตอนนี้ทั้งสองคนยังไม่เคยออกมายืนยันความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการเลยแม้แต่ครั้งเดียว แหล่งข่าวใกล้ชิดหลายครั้งยังย้ำว่าลิซ่ากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นของชีวิตในฐานะศิลปินเดี่ยว นักแสดงและเจ้าของค่ายเพลง LLLOUD ซึ่งมีโปรเจกต์ใหญ่มากมายรออยู่ทั้งปี 2025 ตั้งแต่อัลบั้มเดี่ยว แฟนมิตทั่วเอเชีย จนไปถึงบทบาทในฮอลลีวูดที่เพิ่งเริ่มต้น ดังนั้นโอกาสที่จะซุ่มแต่งงานในช่วงนี้ จึงดูไม่สมเหตุสมผลนัก สรุป ข่าวลือจะจริงหรือไม่ ในตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานหรือการยืนยันใด ๆ จากทั้งลิซ่าหรือเฟรเดริกเกี่ยวกับข่าวลือการแต่งงานครั้งนี้ จึงควรรับฟังอย่างมีวิจารณญาณ และไม่ควรแชร์ต่อในเชิงยืนยัน จนกว่าจะมีข้อมูลชัดเจนจากเจ้าตัว แต่เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่แฟน ๆ ยังคงให้การสนับสนุนอย่างเหนียวแน่น ก็คือความสุขและเส้นทางอาชีพของลิซ่า ไม่ว่าเธอจะมีความสัมพันธ์แบบใดในชีวิตส่วนตัว เพราะสิ่งที่เธอสร้างไว้บนเวทีโลกนั้น ยิ่งใหญ่เกินกว่าข่าวลือไหนจะกลบได้